ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ร้อยล้าน รวยอื้อ เทียบเศรษฐี อาณาจักรร้อยล้าน มิกค์ ทองระย้า ซุ่มทำสิ่งนี้ รวยอื้อ ขึ้นแท่นว่าที่เศรษฐี ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ของวงการบันเทิงแล้วสำหรับพระเอกคนดัง มิกค์ ทองระย้า โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตหลังจากกว้านซื้อที่ดินพร้อมสำหรับทำอาณาจักรร้อยล้านแล้ว โดยหนุ่มมิกเผยว่ายังไม่ถึงร้อยแต่ขนหน้าแข้งร่วงไปเยอะแล้ว ในสายตาผมเสร็จเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ได้ชื่อ มิกเมาเทนที่ใช้ชื่อนี้ เพราะเราคุยกันในวงเพื่อนๆ และก็ได้ชื่อนี้มา ตอนนี้ผมเต็มพื้นที่สี่ไร่แล้ว ตอนนี้ก็มีสวนปลูกผัก ตอนนี้กำลังทำห้องรับแขกเริ่มต้นอยู่ เราตั้งใจว่าอนาคตอยากให้เป็นบ้านด้วย เราก็ค่อยๆทำไป เป็นไปได้ปีหน้าอยากมีคาเฟ่ตรงสนามหญ้า ค่าที่สิบกว่าล้านแล้ว ค่าถมที่อีก เราโดนเป็นพันคันแล้ว เราอยากทำทีเดียว หากมันครึ่งๆกลางๆ ในอนาคตมันจะแก้ยาก ช่างถมดิน ส่วนเราถมเงิน เราตั้งใจว่าอนาคตอยากให้เป็นบ้านด้วย เป็นไปได้ปีหน้าอยากมีคาเฟ่ตรงสนามหญ้า ค่าที่สิบกว่าล้านแล้ว ค่าถมที่อีก ตอนนี้เราก็รับงานเต็มที่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ